ค่ะสำหรับหัวข้อนี้นะคะก็จะเป็นหัวข้อของ BJC นะคะกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะซึ่งหลักๆก็จะแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะและสิ่งที่เป็นสาระสำคัญของการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ ในหน้านี้นะคะจะพูดถึงหลักการและแนวคิดของการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะซึ่งหลักๆเนี่ยการพัฒนาอย่างยั่งยืนหมายถึงการพัฒนาเพื่อตอบสนองความต้องการคนในรุ่นปัจจุบันนะคะแต่ยังคงเหลือ resource หรือว่าสิ่งต่างๆให้กับคนในรุ่นถัดไปได้ใช้ในการตอบสนองความต้องการของเขาด้วยนะคะหลักๆก็จะเน้นเรื่องของความสมดุลในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมนะคะเพื่อให้สามารถจะไปด้วยกันได้อย่างสมบูรณ์ค่ะโดยหลักการของการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะเราจะเน้นเรื่องของ environmental social แล้วก็ governance นะคะซึ่ง environmental ก็คือสิ่งแวดล้อมนะคะ social คือสังคม governance เนี่ยจะจัดอยู่ในส่วนของ economy หรือเศรษฐกิจนะคะซึ่งก็หมายความว่าถ้าเรามีโครงสร้างหรือการบริหารงานที่ดีโปร่งใสนะคะก็จะช่วยทำให้ธุรกิจเราสามารถดำเนินไปได้อย่างดีนะคะโดยที่เราจะพิจารณาเรื่องของการบริหารความเสี่ยงและการบริหารในภาวะวิกฤตเพิ่มเติมดูเรื่องของการบริหาร customer relation นะคะดูเรื่องของ sustainable supply chain ก็คือห่วงโซ่อุปทานของเราทั้งตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำนะคะต้องมีการบริหารอย่างดีนะคะรวมถึงการบริหารเรื่องของภาษีและที่สำคัญก็คือเรื่องของ innovation ที่ในปัจจุบันค่อนข้างจะมีผลกระทบในด้าน ช่วยสนับสนุนหรือ support ธุรกิจอย่างมากนะคะแล้ว Business Sustainability คืออะไรนะคะ Business Sustainability ก็คือธุรกิจที่สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนโดยที่มีการ balance หรือให้ความสำคัญทั้งสังคมและก็สิ่งแวดล้อมในขณะเดียวกันก็ยังสามารถที่จะทำ performance ในด้านของการเติบโตทางธุรกิจได้อย่างดีนะคะทั้งหมดนี้ทำเพื่อให้ตอบ stakeholder หรือว่าผู้ที่มีส่วนได้เสียทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับ business นะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าคู่ค้า supplier สังคม ลูกจ้างหรือแม้กระทั่ง คนที่เรา ต้องดีลด้วยอยู่ตลอดค่ะอันนี้ก็จะเป็นหลักการของการ balance ระหว่างสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมนะคะจริงๆคือเหมือนกันนะคะแต่ว่าจะมี2 school ก็คือ school นึงเนี่ยเขาจะใช้คำว่าหลักการของ 3P นะคะก็คือ people people ก็หมายถึง social นะคะ Planet ก็คือ environmental นะคะ แล้วก็อีกอันนึง profit ก็คือเรื่องของ economy นะคะ หลักการก็คือถ้าเราสามารถสร้างสมดุลระหว่าง 3 เรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีเนี่ยธุรกิจเราหรือว่าโลกของเราเนี่ยก็จะสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนค่ะ ทีนี้ทำไมเราจะต้องให้ความสำคัญกับการพัฒนาอย่างยั่งยืน หรือการบริหารอย่างยั่งยืนนะคะ เป็นที่ทราบกันดีว่าปัจจุบันเนี่ยมันจะมีเมกะเทรนด์ต่างๆ เข้ามามากมายนะคะ ที่มากระทบต่อโลกของเรานะคะ แล้วก็ business หรือธุรกิจของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ global change ต่างๆนะคะ demographic ที่เปลี่ยนไป climate ที่ change นะคะ เรื่องของ existing earth carry นะคะ อันนี้ก็หมายความว่าบางทีเรามีการใช้ resource ต่างๆนะคะ ที่เป็นของโลกหรือธรรมชาติเนี่ยมากเกินไปนะคะทำให้โลกอาจจะรับไม่ไหวแล้วนะคะ รวมถึงเรื่อง innovation law and regulation หรืออะไรก็ตามที่เปลี่ยนแปลงในปัจจุบันแล้วเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้น business หรือธุรกิจเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จะต้องเรียนรู้แล้วก็ ปรับปรุงตัวเองพัฒนาอยู่ตลอดนะคะ รวมทั้งมีการบริหารความเสี่ยงที่ดีนะคะ และมองหาโอกาสจากสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเหล่านี้ให้ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่แสดงให้เห็นว่าถ้าบริษัทหรือธุรกิจของเราเนี่ยสามารถที่จะบริหารความเสี่ยงได้อย่างดี และมีการหาโอกาสจากความเสี่ยงต่างๆ เราก็จะมีแนวโน้มที่จะเติบโตไปได้อย่างยั่งยืนและยาวนานนะคะ แล้วก็อาจจะเหมือนกับว่าเป็นผู้นำของใน industry เดียวกันค่ะ เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ ไม่ได้มีเฉพาะในธุรกิจเท่านั้นนะคะ แต่จริงๆ เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยมีตั้งแต่ระดับโลกนะคะ อย่างที่เราเคยได้ยินกันก็จะเป็นเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนของ UN นะคะ ก็จะมี 17 ประการ ยกตัวอย่างเช่นไม่ให้มีคนหิวโหย ไม่ให้มีคนยากจน ทุกคนต้องมีโอกาสที่จะเข้าถึงการศึกษาได้เป็นต้นค่ะ ระดับประเทศก็เช่นเดียวกันนะคะ ประเทศไทยเองก็มีเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเหมือนกัน ถ้าอย่างที่คุณหูก็จะได้ยินคำว่ามั่นคงมั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืนนะคะ ระดับบริษัทหรือระดับองค์กรก็เช่นเดียวกันนะคะ จริงๆในประเทศไทยเนี่ยเรามีองค์กรธุรกิจเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนมาเกือบๆ 30 ปีแล้วนะคะ โดยองค์กรนี้เขาจะพยายามสร้างความตระหนักหรือส่งเสริมความตระหนักให้กับธุรกิจเนี่ยนะคะ ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมให้มากขึ้น หมายความว่าธุรกิจที่ดำเนินอยู่เนี่ยให้มองเรื่องของผลกระทบที่จะส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมด้วย เช่นถ้าเราเป็นโรงงานผลิตอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เราอาจจะต้องคำนึงว่าการผลิตของเราเนี่ยมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนออกไปสู่สิ่งแวดล้อมมากน้อยแค่ไหน แล้วอนาคตเราจะลดการปล่อยก๊าซเหล่านี้อย่างไร หรือเราจะทำอย่างไรให้การปล่อยก๊าซเนี้ยน้อยที่สุดแต่ยังคงได้ผลิตผลหรือได้ประสิทธิภาพในการผลิตเท่าเดิมค่ะ ทั้งนี้เนี่ยเหตุผลก็คือในปัจจุบันเนี่ย นักลงทุนนะคะเขาไม่ได้ให้ความสำคัญเฉพาะในเรื่องของ financial performance เท่านั้นนะคะแต่เขาหันมาสนใจและให้ความสำคัญเกี่ยวกับข้อมูลอื่นๆที่ไม่ใช่ข้อมูลทางด้านตัวเลขมากยิ่งขึ้นนะคะก่อนที่เขาจะมาลงทุนบริษัทเราเนี่ยเขาจะมองแล้วว่าบริษัทของเรามี performance ในด้านของการพัฒนาหรือการบริหารความยั่งยืนอย่างไรนะคะ ซึ่งก็จะเป็นในเรื่องของการ balance ระหว่างสิ่งแวดล้อมสังคมแล้วก็การกำกับดูแลกิจการค่ะ อันนี้ก็จะหลักการเดียวกันนะคะก็คือทำไมภาคธุรกิจจะต้องมีการพัฒนาองค์กรสู่ความยั่งยืนนะคะอย่างที่บอกก็คือในปัจจุบันเนี่ยมันมีความท้าทายต่างๆมากมายนะคะทั้งความเสี่ยงแล้วก็โอกาสที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นอย่างทันทีฉับพลันนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคระบาด หรือว่าเทคโนโลยีต่างๆที่เข้ามาอย่างรวดเร็วมากนะคะดังนั้นธุรกิจเนี่ยจำเป็นจะต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลานะคะมีการบูรณาการ แล้วก็ขับเคลื่อนธุรกิจนะคะให้สามารถจะแข่งขันได้ในธุรกิจรูปแบบเดียวกันนะคะแล้วก็เราจะต้องวางรากฐานของเราให้แข็งแกร่งนะคะแล้วก็ จะต้องอยู่กับสังคมให้ได้โดยที่เราก็ยังเป็นบริษัทที่ยังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะโดยหมดเนี่ยค่ะคือการ balance E S และ G นะคะและทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยสามารถจะเติบโตได้อย่างยั่งยืนค่ะ การพัฒนาอย่างยั่งยืนขององค์กรเนี่ยมีหลายระดับนะคะจริงๆวันนี้ BJC เราเองหรือรวมถึง Big C เองด้วยเนี่ยเรามาถึงในระดับที่2แล้วนะคะจริงๆมีทั้งหมด3 level นะคะซึ่งใน level ที่2เนี่ยจะหมายถึงว่าเราสามารถที่จะ integrate เรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยเข้าไปอยู่ในกลยุทธ์หรืออยู่ในนโยบายของบริษัทแล้วนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าบริษัทเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนเป็นอย่างมากนะคะ หน้านี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าแล้วเราจะ integrate เรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนเข้าไปในธุรกิจอย่างไรนะคะจริงๆเริ่มต้นเนี่ยสมัยก่อนก็อาจจะเริ่มต้นจากการที่เราทำตามมาตรฐานหรือกฎเกณฑ์ต่างๆนะคะซึ่งกฎเกณฑ์หรือกฎระเบียบต่างๆที่ออกมาค่ะจริงๆเขาก็ออกมาเพื่อให้เราอะค่ะปฏิบัติตามสิ่งที่ ดีอยู่แล้วนะคะเช่นอาจจะเรื่องของการปล่อยก๊าซอันนี้ก็เขาจะคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วเขาออกกฎต่างๆออกมาเพื่อให้เรา ไม่ทำธุรกิจที่เอาเปรียบสังคมอันนี้ก็เช่นเดียวกันก็คือเราต้อง comply กับกฎระเบียบเหล่านี้อยู่แล้วนะคะโดยที่เราทำไปก็เพื่อที่จะปกป้องชื่อเสียงนะคะแล้วก็สร้างชื่อเสียงที่ดีให้กับบริษัทนะคะอย่างไรก็ตามพอมาถึงระยะหนึ่งเนี่ยเราก็เริ่มมีการมองไม่ได้มองปัจจุบันและแต่มองไปถึงอนาคตก็คือมองว่าแล้วถ้าเราจะบริหารธุรกิจให้ดีเนี่ยเราต้องทำอย่างไรนะคะเราก็เลยมาเน้นเรื่องของการบริหารความเสี่ยงเป็นหลักเพื่อจะมองว่าในอนาคตหากเกิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นเราจะรับมือกับมันอย่างไรนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะ integrate plan ต่างๆที่เรา foresee ไว้ว่าจะเกิดขึ้นนะคะเข้าไปในธุรกิจของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของในมุม economic ก็คือการทำแบรนด์ให้มีความแตกต่างการสร้างโปรโมชั่นหรือ Marketing Campaign ที่แปลกออกไป Product หรือ Service ที่แตกต่างจากคู่แข่งนะคะหรือแม้กระทั่งการทำ ธุรกิจที่ได้การทำการผลิตที่มีประสิทธิภาพประสิทธิผลด้วยการใช้ innovation ต่างๆนะคะเหล่านี้ทำก็เพื่อที่จะ enhance ตัวมูลค่านะคะหรือ value ให้กับ stakeholder ของเราไม่ว่าจะเป็นคู่ค้าลูกค้าหรือแม้กระทั่ง supplier ค่ะ สุดท้ายสิ่งที่เราทำนะคะมันก็จะส่งผลต่อ social หรือสังคมที่ธุรกิจของเราดำเนินอยู่ค่ะ ทั้งหมดที่พูดมานะคะเรื่องของการบริหารความยั่งยืนก็เป็นเพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยทุกๆที่นะคะให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความสนใจกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากจะเห็นได้ว่าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยพยายามที่จะสนับสนุนให้บริษัทจดทะเบียนไทยเข้าสู่การประเมิน DJSI อย่างต่อเนื่องนะคะซึ่ง DJSI เองเนี่ยเขาเป็นหนึ่งใน Index Provider นะคะที่เขาจะทำการ สอบถามบริษัทที่อยู่ใน บริษัทจดทะเบียนนะคะเกี่ยวกับเรื่อง performance ในการดำเนินงานด้านความยั่งยืนนะคะซึ่งหลักๆก็จะแบ่งออกเป็น economic ซึ่งรวมด้าน governance ไว้แล้วนะคะ social แล้วก็ environmental ค่ะซึ่งหากเราสามารถตอบคำถาม DJSI ได้อย่างดีนะคะก็จะช่วยเพิ่ม ให้นักลงทุนเนี่ยเขาสนใจเรานะคะทั้งนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนในประเทศและต่างประเทศนะคะก็เขาจะมองว่าบริษัทเนี่ยมีการดำเนินธุรกิจโดยคำนึงถึงสังคมและสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปกับการสร้างผลประกอบการที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะเติบโตไปได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็เหมาะกับการที่เขาจะมาลงทุนในระยะยาวกับเราค่ะ